สองความคิดเห็นของชาวเน็ต ศาลยกฟ้อง Forex สาม ดี ดีเจแมน และใบเตย สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ทักทายและขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิง คอมเมนต์สนั่นชาวเน็ตว่ายังไง จากกรณีที่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ศาลอาญาได้นัดอ่านคำพิพากษาในคดี Forex สาม ดี ซึ่งล่าสุดมีรายงานแจ้งว่าศาลอาญาพิพากษายกฟ้องดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณพร้อมด้วยนายดาริวยังฮุยไซ เหตุพยานหลักฐานยังมีข้อน่าเคลือบแคลงสงสัยข้อสงสัยซึ่งวันนี้จะมีการปล่อยตัวดีเจแมนตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ต่างก็แสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ทั้งให้กำลังใจและอื่นๆ จับเขาไปติดคุกจะชดเชยยังไงตำรวจ เอาละฟ้องกลับเลย สรุปใครผิดหรอ หรือคนโดนโกงผิดเองที่หลงเชื่อคนพวกนี้ แล้วที่ผ่านมาไม่ทำงานเอาเงินที่ไหนมาโชว์ คุกไปแล้วใครจะรับผิดชอบครับ ครอบครัวต้องแตกสลายใครจะรับผิดชอบ ดีใจด้วยครับ คนรวยรอดคุก คนจนติดตลอดไป สรุปรอดทุกคน ยินดีด้วยนะ ดีเจแมนใบเตย และทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตค่ะ หากมีความคืบหน้าอย่างไร จะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ